ถอย เดินหน้า เดินหน้า เข้าไปตั้งนานนั้นไม่เข้า ถอยหลัง เดินหน้า เกียร์รั่วในหนัก คันนี้เข้าไปตั้งนานแล้วเกียร์ถึงจะจับ เอามาวัดมันเกียร์ดูสิ นี่คือสภาพน้ำมันเกียร์เก่ากับใหม่นะฮะ คันนี้ต้องพัดชิ่งเป็นคันที่สองนะฮะ เพราะสภาพน้ำมันเกียร์ไม่ไหวแน่นอน อันนี้คือเราดูดมาจากเกียร์นะตัวนี้ของใหม่สภาพอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ของคุณน้าเนี่ยต้องพัดชิ่งทิ้งละ ต้องใช้น้ำมันใหม่ดันมันเก่าออก นะครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่ 16 ของเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับ เป็นวันเปิดงาน อาจขลุกขลักมาสายบ้างแล้วก็บางคนก็ไม่มาบ้างก็น่าจะมีนะก็เดี๋ยวก็มีมาตรการลงโทษแบบไหน สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ผม
แนะนำตัวเองก่อน
ครับผมแอดครับมาจากอ่างทองครับ
อ่างทองติดตามโครงการมาจากทางไหน
ครับผม ผมดูจาก YouTube ครับ สมาชิกหลายๆท่านผมก็เลยดูเรื่อยๆครับ สนใจครับ
ครับ ตั้งใจมา
ครับผม
อาการเป็นไงรถ
อาการรถของผมก็เท้าความหน่อยรถคันนี้เจ้านายให้มาเพิ่งไปได้มาสัก2 เดือนก่อนที่จะมานี่ครับเจ้านายจอดทิ้งไว้ประมาณ2 ปีครึ่งครับ ก่อนที่จอดเขาก็เป็นอาการกระตุก แล้วผมก็เลยมาใช้อยู่ในกรุงเทพนะครับมันกระตุกมากเลย เวลาขึ้นคอสะพานนี้บางที เกียร์ไม่เข้าครับไปคาอยู่ที่สะพาน
เกียร์ไม่เข้า
ว่า ครับผมคา
หมายถึงว่าเราเข้าเกียร์ไปแล้วแล้วรถไม่วิ่งถูกไหมเขาเรียกเกียร์วืด
ถูกครับ จอดอยู่กลางสะพานก็ตกใจ <laughs> กลัวคันหลังเขาไล่ตูดเอา ครับก็เลยดูแล้วเลยตัดสินใจมาหาอาจารย์ดีกว่าครับ
ความคาดหวังกี่เปอร์เซ็นต์ที่มา
ถ้าถามกี่เปอร์เซ็นต์ผม อาจารย์เคยไปอบรมที่ไหนแสดงว่าต้องมือหนึ่งแล้วครับผมคาดหวังเอาสัก
ไม่ ละ
95%ครับ
คือไอ้คำว่ามือหนึ่งมือสองมือสามนั้นไม่เรามันไม่ได้ สำคัญอะไรหรอกครับ
ครับ ครับ
<coughs> จะเก่งมือหนึ่งมือสองมือสามต้องแก้รถให้ตก
ครับผม
คือผมเนี่ยผมยังเรียนรู้ทุกวันนะผมไม่ได้เก่งนะเรียนรู้จากสมาชิกทั่วประเทศ
<laughs> ครับ
เพราะว่าผมไม่ใช่คนเก่ง
ครับ
แต่บังเอิญว่าผมโชคดีที่ผมชอบ ค้นคว้าค้นคิดและทำรถสำเร็จแค่นั้นเอง
ครับผม
ผมเนี่ยเป็นคนอยู่ปลายแถวก็เลยนะผมไม่ใช่คนเก่งนะผมอยู่ปลายแถวเพราะหลายสิ่งหลายอย่างต้องเรียนรู้จากสมาชิก
ครับ
เพราะว่าคนเขาเก่งจริงๆนะเขาสร้างรถเขาสร้างเครื่องยนต์มาแล้วนั่นคือต้องยอมรับ
ครับผม
อย่างพวกเราแค่ แก้ไขเบื้องต้น
ครับ
แก้อย่างไรให้รถใช้ได้ตรงนั้นคือเป็นหน้าที่นะครับ
ครับ ครับ
จะเก่งกาจขนาดไหนก็ มันไม่ได้เกี่ยวกัน
<chuckles>
ถามว่า ทำรถเขาจบหรือเปล่าแล้วทำเสร็จแล้วทำถูกให้เขาใช้ได้อย่างเงี้ยเป็นจรรยาบรรณของช่างไม่จะมาทำแพงๆเหมือนหลายคันทำเป็นแสนแล้วรถก็ใช้ไม่ได้
ครับ อืม ครับผม
ก็ยังคุยตัวเองว่าเก่งไงตรงนั้นคือเอาเปรียบชาวบ้านเขา นะครับ
ครับ
นี่ก็คือของขวัญปีใหม่
ครับผม
ผมเป็นคนที่ไม่เก่งอยู่ระดับปลายแถว ผมไม่ใช่มือหนึ่งมือสองอะไรนะผมอยู่ปลายๆเลยฮะ
<chuckles> ครับ
มือบ๊วยของวงการรถยนต์ปัจจุบันนี้
<chuckles>
ความคาดหวังอยู่ เอา50-50นะ
อาครับได้ครับ
คันนี้หนักมากนะครับ
ครับ
ถ้าพัดชิ่งแล้วเผลอๆเกียร์วิ่งไม่ได้เลยต้องทำใจนะ
ครับ
เพราะเกียร์มันวืดไง
เออ
ถ้าวิ่งไม่ได้เลยต้องทำใจได้หรือเปล่าต้องคุยกันก่อน
ครับ ถ้าวิ่งไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนเกียร์เลยไหมยังไงครับ
ก็เวลาเราดันน้ำมันเผลอๆเนี่ยรถวิ่งไม่ได้เลยเพราะอาการมันหนักไง
อ๋อครับ
ทำใจได้หรือเปล่าต้องถามก่อน
โอเคครับ
ถ้าทำใจได้จะทำให้
ได้ครับ
ตามนั้นนะ
ครับ
อ้าวโอเค คันนี้เราจะพัดชิ่งน้ำมันเกียร์ดูก่อนนะว่ารถจะวิ่งได้หรือเปล่าถ้าวิ่งได้ก็ถือว่าโชคดีของเจ้าของ พร้อม ครับ Honda Accord เมื่อช่วงเช้า อาการเกียร์รั่วหนักนะครับ ก็บอกเจ้าของรถทำใจ 50-50 หลังจากเข้าโครงการจากเกียร์ถอยที่เข้าแคลกคลึกหาย ตอนนี้เหลือ อีกประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกียร์เดินหน้าอาจจะมีบ้างกระตุกเล็กน้อย
ครับ
ต้องใช้ระยะเวลาสัก ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คงจะ <coughs> หายสนิทนะครับ
ครับ
การทดสอบภาคสนามเป็นไงครับ
ก็ครับมันความกระตุกมันหายไปครับ ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ การกระตุกและอัตราความเร็วผมว่ามันขึ้นนะครับ
เร่งขึ้นดี
เร่งขึ้นดีครับ
ติดเท้า
ครับผม
เพราะเกียร์มันไม่วืดแล้วไง
ครับ แต
อย่าง
่ ก็ยังกลัวๆ <laughs> อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันเหลือเกียร์หนึ่งยังเข้า2จังหวะ
ครับ
กับเกียร์2เล็กน้อย
ครับ
นอกนั้นปกติหมดแล้วล่ะ
ครับผม
ครับ
เมื่อเช้าแรง
แรง
<chuckles> เห็นเข้าเกียร์แล้วเครื่องโยกเลยครับ
ตอนนี้ปัญหาคาใจหมดหรือยัง
ก็เบาบางลงดีครับ
อ้าว
ครับผม
ในเมื่อทุกอย่างจะมันเหลืออีกประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองที่จะหายสนิท
ครับผม
อยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รถ Accord รุ่นเดียวกับเรา
ก็ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์กระตุกครับผมขอเรียนเชิญครับ ที่ใหญ่จูนนิ่งซาวครับไอ้จูนนิ่งครับ
หรือปรึกษา
ผมก็ ผมก็ติดตามจาก YouTube จากอะไรครับผมเห็นลูกค้าทั่วๆไปก็โอเคครับ แล้วมานี่ก็มีความมั่นใจครับอันไหนเสียก็คือเสีย อันไหนใช้ได้ก็คือใช้ได้ครับ
อีกคันหนึ่งจากอุดรเปลี่ยนเกียร์ไป3ลูกอาการเดิมยังอยู่
เอาล่ะ
คันข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ตอนนี้หายแล้วเนี่ย
อ๋อครับผม
ไปทดสอบมาหายเรียบร้อย
ครับ
อ้าว ก
ก็
็ ทำตามคำแนะนำ
ครับ
อย่าไปใช้เกินกำหนด
ครับ
นะแล้วก็ การขับรถสตาร์ทเครื่องต้องปิดแอร์ทุกครั้ง
ครับ ครับผม
เพื่อยืดอายุแบตเตอรี่
ครับ
ลดการสึกหรอ
ครับผม
ครับ สตาร์ทตอนเครื่องเย็นสตาร์ทเสร็จห้ามดับแล้วสตาร์ทใหม่
อ๋อครับ
ถ้าทุกครั้งเราสตาร์ทเครื่องเย็นเท่ากับ การสึกหรอเท่ากับเราวิ่งเวลาเครื่องร้อน800กิโลนะ
ครับผม
อันนี้ก็คือทางยุโรป
อ๋อเป็น อ๋อเป็นความรู้ใหม่ครับไม่เคยเลย
เขาวิจัยมาเลยครับ จากนั้นสตาร์ทเสร็จแล้วก็ตีเครื่องเลยห้ามดับ
ครับผม
อ้าว
ครับ
ปัญหาคาใจหมดแล้วขอเดินทางปลอดภัย
ครับผม ครับขอขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ